สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องเหล็ก D2 ครับ เป็นมีดนอกครับ มีดนำเข้าครับ ชุดนี้ ตัวนี้ก็เหล็ก D2 นะครับ ตัวนี้ก็เหล็ก D2 นะครับ ก็เป็นมีดพกขนาดเล็กครับ แต่ไม่ได้เล็กมากครับ ใบมีดก็ยาวใช้ได้อยู่เลยนะครับ มีอยู่2แบบครับ เป็นแบบตัวนี้ครับ มีอุปกรณ์เสริมครับนะมีอุปกรณ์เสริม เซตนี้ก็มีดพร้อมซองนะครับ พร้อมอุปกรณ์เสริมอยู่ที่ 550 บาทครับสวยงามครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นมีดแบบออกสไตล์แบบปลายแหลมนะครับ ก็สวยอยู่เหมือนกันครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กตัวนี้เป็นสีดำด้าน ราคา 500 บาทนะครับ ใช้งานดีทั้งคู่เลยครับนะใช้งานดีแล้วก็ขายดีด้วยครับมาดูสเปค ขึ้นรูปมาจากเหล็ก D2 ครับ ชุบความแข็งอยู่ที่59 ร็อกเวลครับ ความยาวของใบมีดครับ วัดตั้งแต่กึ่งกลางเลยนะครับมาจนถึงปลายมีดอยู่ที่ 5.8 นิ้วครับ 5.8 นิ้วเนี่ยไม่ได้สั้นเลยนะครับ ใช้งานได้สบายครับ ดูการจับ ความกว้างครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.3 นิ้วครับ หรือถ้าพูดเป็นเซนก็ 3.5 เซนครับ สันหนา 4 มิลครับ ด้ามจับ G10 แน่นปึ๊กครับ ใส่น็อตหกเหลี่ยม 3 ตัวเลยครับ ตัวใหญ่ๆ 3 ตัวเลย 550 บาท เก็บเงินปลายทางเพื่อนๆก็จะได้ซองไข่เด็กลายตัวนี้ครับ เคปลา สวยงามมาก หนาด้วยครับ อุปกรณ์เสริมครับ นี่ไฮไลท์เลยอุปกรณ์เสริม ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบขันน็อตตรงนี้ออกได้ครับ น่าจะเป็นน็อตดอกจันตัวเล็กเลยมีแท่งแมกนีเซียม ตรงนี้เป็นนกหวีดได้ด้วยครับนี่เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆครับ แล้วก็หมุนเข้าล็อกครับ จริงๆ การมันหลุดเนี่ยนกหวีดนี่เราไม่ได้ใช้แล้วนะเอาเชือกรัดเข้าไปในรูนะครับแล้วก็ มัดกับรูตรงนี้ครับนี่ครับ เอาร้อยกับรูตรงนี้ การหลุด เพราะว่าถ้าพกผมว่า กระโดดไปกระโดดมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับหลุดแน่นอนนะ ส่วนตรงนี้เป็นเข็มทิศ ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงแต่ก่อนใช้ก็ถอดมีดออกจากฝักก่อนนะครับเพราะว่าด้านในมันเป็นเหล็กก็จะไปรบกวนนะครับ รบกวนสนามแม่เหล็ก ส่วนตรงนี้เป็น ไฟฉายนะครับไฟฉาย เวลาใช้ก็ นี่ครับเดี๋ยวนาตีจะ สาธิตให้ดูหมุนตรงนี้ครับ หมุนออกแล้วก็ด้านในจะมีเห็นไหมครับฉนวนจะเป็นกระดาษ ด้านในนะถอดออกนะครับ ถอดออกเดี๋ยวนาตีถอดให้ดูครับ นี่ครับจะมีกระดาษตรงนี้ พอถอดเสร็จก็หมุนเข้าไปครับ หมุนเข้าไป เวลาใช้งานก็หมุนจนสุดไฟมันจะออก นี่ไฟติด สว่างมากนะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับ สว่างนะครับ ถ้าในที่มืดเนี่ยสว่างไปประมาณ 5-6 เมตรเลยโอ้โหแสบตาเลยครับ แพ้แสงนะนาตีเป็นคนที่ไอสายตานี่แพ้แสงละ เวลาปิดครับคลายออกมานิดนึง นี่ เท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวนาตีใส่ ฉนวนเข้าไป เหมือนเดิมก่อนนะครับ คุ้ม แค่ซองขายเด็กกับอุปกรณ์ เสริมเลยก็โคตรคุ้มแล้วครับ นะแต่นี่เราได้มีดด้วยเนี่ย เราได้มีดด้วย ในราคาแค่550 บาทเองนะครับคุ้มจริงๆนะครับบอกไว้ก่อนว่าคุ้มจริงๆตัวนี้ฟันไม้ได้นะเนี่ยฉุกเฉินฟันไม้ได้ เพราะว่าทำไมถึงพูดว่าฉุกเฉินครับ มีดมันเป็นมีดขนาดเล็กนะ มันไม่เหมาะสมที่จะไปฟันไม้เพราะน้ำหนักและกำลังมันไม่มีนะ เนี่ยกำลังแขนเรามีเยอะก็จริงแต่เวลาเราใช้งานนะฟันเข้าไปนะกำลังมันไม่ค่อยมีนะแรงส่งไม่ค่อยมี แต่มันฟันได้เพราะว่าคมมันแข็งมากนะคมแข็งเหนียวนะไม่ต้องห่วงนะครับเหล็กD2เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมอยู่แล้ว ใส่เข้าไปดังแก๊บเขย่าเลยครับไม่มีหลุดครับ นะ คุ้มมาก สนใจก็แอดไลน์ทักทายมาได้เลยนะครับ550 บาทมาต่อไปครับต่อมาครับมาดู มีดปลายแหลมครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช้งานดีมากๆด้ามจับดูเหมือนจะยาวกว่าตัวเมื่อกี้ไปนิดนึง ตัวนี้เป็นด้ามจับ ABS ก็เหมือนกับ G10 นั่นแหละครับ ไม่ยืดไม่หดนะครับตกไม่แตก มีทั้งสองตัวนี้ก็เป็นแบบฟูลแทงครับด้ามประกบนะครับ แข็งแรงแน่นอน ความยาวของใบมีด วัดจากกึ่งกลางมีดเลยนะครับ เท่ากันนะครับ 5.8 นิ้วครับ 5.8 นิ้ว ส่วนความกว้างครับอยู่ประมาณ 1.3 นะครับ 1.3 นิ้วโดยประมาณครับสันหนา 4 มิลครับ สวยงามมาก ตัวนี้ราคาถูกลงมาหน่อยเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์เสริมไม่มีอุปกรณ์แต่งนะครับ ราคาแค่500 บาทครับแต่ก็คุ้มเกินคุ้มเลยนะครับเนี่ยดูการ ใช้งาน เป็นมีดแคมปิ้งมีดพกนะ แล่หั่นซอย สะดวกสบายฉุกเฉินฟันไม้ได้ครับเพราะคมแข็ง นี่ครับสัญลักษณ์ติดตรงนี้ครับเหล็ก D2 ติดตรงนี้ครับ D2 ชุบคมแข็งอยู่ที่59 Rockwell ราคา500 บาทเพื่อนจะได้2ไข่เด็กด้วย ตัวนี้เป็นตัวล็อกเข็มขัด ปลดตรงนี้ครับกดตรงนี้นะ กดตรงนี้แล้วก็ยกขึ้น ถ้าเข็มขัดใหญ่ถอดแท่งตรงนี้ขยับได้ ขยับมาจนสุดรูตรงนี้ครับ แต่ถ้าเข็มขัดเล็กขยับลงมานะ หรือไม่ขยับก็ได้ครับ เวลาปิดก็กดลงไปเลย ไอ้ตัวนี้ถ้ามันหักนะไม่ต้องซีเรียสครับไม่เป็นไรนะครับถ้าหักไม่เป็นไร เพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา550 บาทตัวนี้ราคา500 บาทครับชอบแบบไหนก็ ทักทายน้าตี๋มาได้ครับสวัสดีครับ